ธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วก็เมื่อวานนี้ท่านก็ออกมาแถลงข่าวโดยคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนะ สุทธิวาฒนฤพุทธครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับบอกว่าปัจจุบันเนี่ยภัยทุจริตทางการเงินมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและหลากหลายรูปแบบเช่น เอส เอ็ม เอส หลอกลวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์แอปพลิเคชันให้สินเชื่อปลอมและแอปพลิเคชันดูดเงิน ภัยหลอกลวงเหล่านี้ส่งผลกระทบให้ประชาชนต้องสูญเสียเงินทรัพย์สินหรือรายได้ที่เก็บออมรวมทั้งขาดความมั่นใจในการใช้บริการทางการเงินดิจิทัลของสถาบันการเงิน ซึ่งอาจส่งผลกระทบในวงกว้างต่อการทำธุรกรรมทางการเงินในระยะต่อไปแน่นอนคนเริ่มไม่เชื่อมั่น คนเริ่มคิดที่จะ ไปธนาคารเพื่อที่จะถอนเงินเบิกเงินถอนเงินกันแล้วครับเพราะว่าถ้าไปผูกไว้กับระบบดิจิทัลเนี่ยผูกไว้กับมือถือเนี่ยแล้วถูกหลอกอ่ะ ไอ้ไม่โอนนั้นปลอดภัยแต่ว่าไม่โอนยังถูกดูดไปได้หมดบัญชีเนี่ยคนเริ่มไม่มั่นใจนี่ท่านผู้ว่าก็รู้ครับรู้แล้วทำยังไงล่ะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยตระหนักถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนดังกล่าวที่ผ่านมาได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องบนหลักการป้องกันตรวจจับและตอบสนองรับมือเพื่อลดช่องทางของมิจฉาชีพและช่วยแก้ไขปัญหาของประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของภัยทางการเงิน ท่านผู้ว่าบอกว่าได้สั่งกำชับให้สถาบันการเงินเนี่ยต้องเร่งจัดการกับปัญหาให้ประชาชนโดยเร็วซึ่งหลายเรื่องดำเนินการแล้วเช่นร่วมกับทางกสทช.กระทรวงดิจิทัลศูนย์ประสานงานด้านความมั่นคงปลอดภัยทางเทคโนโลยีสาสาสารสนเทศภาคธนาคารปิด เอส เอ็ม เอส ที่แอบอ้างชื่อสถาบันการเงินเพื่อป้องกันมิจฉาชีพให้แอบอ้างติดต่อประชาชนซึ่งทำให้ภัยหลอกลวงทาง เอส เอ็ม เอส เหล่านี้ลดลง เขาห้ามส่งห้ามส่ง เอส เอ็ม เอส ธนาคารต่อไปนี้ก็ห้ามส่งด้วยห้ามส่งลิงก์ให้ประชาชน แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมโดยเฉพาะการเข้าถึงประชาชนของมิจฉาชีพที่ทำได้หลายช่องทางหลากหลายรูปแบบและกระบวนการอายัดบัญชีผิดปกติของสถาบันการเงินที่ยังใช้เวลานานนะครับการซื้อขายบัญชีม้าที่ยังมีอยู่มากตลอดจนการแก้ไขปัญหาให้กับผู้ที่เสียหายนะครับก็ต้องยอมรับว่ายังล่าช้าอยู่ ในครั้งนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงได้ออกแนวนโยบายเป็นชุดมาตรการจัดการภัยทุจริตทางการเงินที่ดูแลตลอดเส้นทางการทำธุรกรรมทางการเงินโดยกำหนดเป็นแนวปฏิบัติขั้นต่ำให้สถาบันการเงินทุกแห่งทุกแห่งนะขีดเส้นใต้ต้องปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อป้องกันความเสี่ยงและแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับมาตรการป้องกันปิดช่องทางที่มิจฉาชีพจะเข้าถึงประชาชนได้มากขึ้นให้สถาบันการเงินงดการส่งลิงก์ทุกประเภทผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลและงดส่งลิงก์ข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านและเลขบัตรประชาชนผ่านโซเชียลมีเดีย จำกัดจำนวนผู้ใช้นะครับผู้ใช้งานโมบายแบงกิ้งนะครับ username หนึ่งของแต่ละสำนักงานสถาบันการเงินเนี่ยให้ใช้ได้ในหนึ่งอุปกรณ์เท่านั้นโดยสถาบันการเงินต้องจัดให้มีการแจ้งเตือนผู้ใช้บริการโมบายแบงกิ้งก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และพัฒนาระบบความปลอดภัยบนโมบายแบงกิ้งให้เท่าทันภัยการเงินทุกรูปแบบอยู่ตลอดเวลา นะครับเตือนตลอดเวลาก่อนจะทำธุรกรรมมือถือปั๊บนี่เตือนก่อนก่อนจะกดก่อนจะโอนให้อะไรก่อนจะทำอะไรเนี่ย นะครับเตือนก่อนแต่ไอ้ที่มันดูดเนี่ยมันเตือนไม่ได้ครับโดยที่เราไม่รู้ว่าเนี่ยไอ้ตรงนี้ทำยังไง ท่านผู้ว่าบอกว่าต้องยกระดับความเข้มงวดในกระบวนการยืนยันตัวตนขั้นต่ำด้วยการใช้เทคโนโลยีเปรียบเทียบข้อมูลอัตลักษณ์ทางกายภาพของลูกค้าเช่นสแกนใบหน้าในกรณีลูกค้าขอเปิดบัญชีโดยผ่านแอปพลิเคชันของสถาบันการเงินหรือทำธุรกรรมผ่านโมบายแบงกิ้งในเงื่อนไขที่กำหนดไว้เช่นโอนเงินมากกว่า ห้าหมื่น บาทหรือปรับวงเงินทำธุรกรรมต่อวันเป็นตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับต้องสแกนใบหน้าดีไหมครับดีแน่นอนครับแล้วมันอาจจะเป็นทำให้เกิดความล่าช้ายุ่งยากขั้นตอนไหมยุ่งยากดีกว่าถูกดอกถูกโอนเงินไปนะครับต่อไปนี้ ห้าหมื่น ต้องสแกนใบหน้าอย่างนี้ นอกจากนี้จะกำหนดเพดานวงเงินถอนโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมตามระดับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทโดยลูกค้าสามารถขอปรับได้ตามความจำเป็นและต้องยืนยันตัวตนอย่างเข้มงวด นะครับเรื่องวงเงินเนี่ยสมมุติผมมีเงินในบัญชีเนี่ยผูกกับโมบายแบงกิ้งอยู่สักสิบล้านแต่ผมตั้งค่าโอนต่อวันได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ถ้ามิจฉาชีพมันจะดูดไปเนี่ยนะ มันก็ดูดได้แค่แสนเดียวที่เหลือดูดไม่ได้ อย่างนี้ครับเราตั้งได้ตั้งค่าได้เนี่ยแบงก์ชาติให้ความรู้พี่น้องประชาชนแบบนี้นะครับแล้วก็สร้างระบบกันขึ้นมาแล้วก็ให้สถาบันการเงินต้องมีระบบตรวจจับและติดตามบัญชีธุรกรรมต้องสงสัยนะครับมีธุรกรรมบัญชีพวกไหนที่ต้องสงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะตรวจจับความผิดได้นะครับ